เกษตรพอเพียง ทำบ่อหลังบ้าน เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ มีนกกระทา มีเล้านกกระทา มีไก่พันไข่ นกกระทาเนี่ยเพาะเอง ฟักเอง ฝีมือ คนบ้านนอกมาอยู่กรุงเทพ ก็ไม่ทิ้งชีวิตบ้านนอกเลย ปลูกถั่วฝักยาว ทำบ่อเลี้ยงปลา
โน่นโน่นมะม่วงที่ว่าต้นเล็กๆนั่นนะ
เออ
ติดดีด้วยเห็นไหม ถ้าลูกใหญ่แล้วมันจะทานไหวเปล่านะ
ไหนว่าต้นมะม่วง โอ้ย
เนี่ย
นี่กระถาง มะม่วงอะไร
ไม่รู้ เจมันว่าซื้อมาต้นละ 300 อะ
กำลังออกลูกเลย <coughs> ทำไมมันลูกกลมๆวะ ถ้ามันโตนี่ก็ดกนะเนี่ย ต้นกิ่งจะหักเลยนะเนี่ย
นั่นน่ะมะขามเทศ เออ ลิมปิง กินมันลิมปิงด้วยนะ เออ ใครเด็ดไปแล้วว่าอยู่ตรงปกกันเลย
ปลูกทุกอย่าง
เอาถุงเก็บ กับแกล้มเหล้า
ลิงปิง มะขามก็มี <laughs> น้อยนา
มะขาม
เออ มะรุม มะรุมกำลังออกดกเลย
ที่เราทั้งนั้นเนี่ย
<laughs> ที่เราทำน้ำ
ที่เราทั้งนั้นนะครับ
มีโซลาร์เซลล์ ความคิดใครเนี่ยพ่อเกม เสียเกมใช่ไหมทำตรงนี้ครอบมุ้ง ลูกเพาะอะไรเนี่ยตรงเนี้ย ทำออกซิเจนให้อย่างดี อีกหน่อยมีโครงการขยายบ่ออีกหรือเปล่าเนี่ย <coughs>
มีแรงดินตักดินไหวก็ขยายอ่ะ
เออ
มันตักเอาแต่ไอ้หญ้าไอ้ พวกนี้ ออกเฉยๆนะ ไม่ต้องไปได้ไปขุดอะไรเลยนะ แต่ทางโน้นเป็นคันคูไอ้ที่ปลูกกล้วยไปโน่นอ่ะ
กล้วยใครกล้วยเรากล้วยใคร
กล้วยเรานี่แหละ
กล้วยเราเนี่ยไปปลูกอ่ะ
เออ
<laughs> อ้าวมันก็จะถึงนู่นแล้วเนี่ยวะ
เดี๋ยว
<laughs>
ไอ้นะมัน
เออ
เอามาให้สองหน่อก็เลยขยายไปเรื่อย
มีทุกอย่างมะละกอก็มี
เดี๋ยวเราเป็ดตรงเดี๋ยวถอยมาดู
ต้นมะนาว
ใครตามแดงวะ
ดูลูกเป็ด ลังมาใหม่ มีทั้งกระถางลอยน้ำนี่ว่ะ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ ดีแล้วดีแล้วอย่างเงี้ย